สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดย มูลนิธิโพธิศาสตร์ ผมดรแหลม ดรณัฐวุฒิ วัชรกุลดิโลก เป็นผู้มาเล่าเรื่อง ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ฟังนะครับ ได้ชมได้ฟัง ตอนนี้ยังคงอยู่ในพระสูตร ที่ชื่อว่า อัมพัฏฐสูตร ซึ่งเป็นเรื่องความรู้ และ ความประพฤติปฏิบัติอันประเสริฐ ตอนที่แล้ว ก็พูดถึง ความจำเป็นต้องสยบความอหังการของบรรดา ของพราหมณ์ เป็นศิษย์เอกของพราหมณ์ใหญ่ พราหมณ์โปกขรสาติ ซึ่งเป็นพราหมณ์ใหญ่ ได้รับพระราชทานสมบัติ สถานที่ ทั้งที่ทำกิน ทั้งเขตคามที่ปกครอง จากพระเจ้าพิมพิสารแคว้นมคธเป็นแคว้นที่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ พราหมณ์อัมพัฏ พราหมณ์ที่โปกขรสาติ ก่อนอยากจะไปพบพระเจ้าก็ ให้ลูกศิษย์ชื่ออัมพัทธมานพเนี่ย ไปดูไปดูซิว่าพระเจ้ามี มหาปุริสลักษณะเนี่ยครบสามสิบสองประการ หรือไม่ อย่างไร ให้ไปสืบ แต่ปรากฏว่า อัมพัทธมานพ แทนที่จะไปสืบดู ลักษณะ ของปุริสลักษณะของพระพุทธเจ้าว่าครบสามสิบสองประการหรือไม่ กับ มีอคติอหังการ ไปจับจ้วงล่วงเกิน พระพุทธเจ้า ครับ ล่วงเกินไปถึงตระกูลของพระเจ้าเลย ว่าเป็นตระกูลที่ต่ำหยาบช้า หยาบคาย ดุร้าย เหมือนเป็นตระกูล ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกตระกูลบาร์เบเรียน นั่นแหละ ไปดูถูกขนาดนั้น จนทั้งพระเจ้า ซึ่งพระองค์เป็นสัพพัญสัพพัญญูจริงๆรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่อง จน จน ประมาณไม่ได้เลยว่าพระองค์สุดยอดจริงๆรู้ทุกเรื่องรู้ไปถึงว่า บรรพบุรุษของอัมพัฏฐมานพเนี่ย ก็มาจากศากยวงศ์นั่นแหละเป็นลูกของ บรรพบุรุษเนี่ยชื่อกันหา หรือศรีกันหาเนี่ย ก็เป็นลูก พระเจ้าอุกากราชแห่งศากยวงศ์ที่เกิดกับนางทาสี สุดท้ายก็ สยบอยู่นะครับ ก็มาถึง สิ่งที่ เป็นคาถาดังมากในสมัยนั้นที่คนเขายอมรับกันว่า ในหมู่ ตระกูลใหญ่ที่ถือตระกูลใหญ่ กษัตริย์ ถือว่าประเสริฐที่สุดแล้ว ในหมู่ตระกูลทุกตระกูลกษัตริย์วรรณะกษัตริย์เนี่ยถือประเสริฐที่สุดแต่วรรณะกษัตริย์เนี่ย มี บุคคลที่สูงไปกว่านั้นอีก บุคคลนั้นต้องเพียบพร้อมด้วยความรู้ และความประพฤติ อัน ยอดเยี่ยมและประเสริฐที่สุด จึงอยู่เหนือมนุษย์ เหนือเทวดาทั้งหลายแม้แต่เทวดาก็ต้องยอมรับ ไม่ว่า บุคคลนั้น จะมีวรรณะต่ำแค่ไหนก็ตาม ถือว่าอยู่สูงสุด ครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นอัมพันธมานพก็เลยถามว่า วิชาและจรณะความรู้และความประพฤติปฏิบัติที่ประเสริฐที่สุดนั้นเป็นอย่างไร พระเจ้าก็อธิบายให้ฟังว่า ก่อนอื่น ต้องบอก ก็บอกแก่อัมพัทธมานพว่า ก่อนอื่นต้องเลิกยึดติด ถ้าหากไม่เลิกยึดติด นะต่อสิ่งที่ ที่ อ้างว่า มาจากชาติตระกูล นะอ้างชาติตระกูล อ้างความถือดียึดติด สิ่งเหล่านี้ เมื่อยึดติดถือดียึดติดใน ในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่มีทางที่จะ ไปเข้าถึง ยังเข้าไปยังห่างไกลเลยถ้ายึดติดก็ห่างไกลจากการที่จะประพฤติ และมีความรู้ ที่จะประเสริฐได้ มันห่างไกลมากเพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่สุดเลย ต้องเลิกการยึดติด ไอ้เชื้อเชื้อสายชาติตระกูลเนี่ยออกไปซะ จึงสามารถจะเข้าใกล้ ความรู้และความพุทธอันบริสุทธิ์ และยอดเยี่ยมเช่นนี้ ได้ นี่อันอันอันแรกต้องยึดยึดก่อนยึดละการยึดติดสิ่งเหล่านั้นก่อน เมื่อละแล้วพระเจ้าก็อธิบายต่อไปว่า นะ พระเจ้าอธิบายว่าคนเหล่านั้นเนี่ย ซึ่งเรากล่าวไว้ในในสามัญญผลสูตรแล้วว่า จะต้องมีศีล อันบริสุทธิ์ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในสามัญญผลสูตร นะ หรืออาชาติศัตรูสูตรไปแล้วว่ามีศีลขั้นต้น ขั้นกลางและก็ขั้นปลาย ครับขั้นต้นก็เป็นศีลศีลต้นๆเลยศีลห้านี่แหละ ขั้นกลางก็เป็นศีลของพระ นะครับก็เป็นศีลปาติโมกข์เนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ศีลพระเลยพระปาติโมกข์เนี่ยชัดเจน ส่วนขั้นปลายเนี่ยก็คือสัมมาอาชีโวคือภิกษุเนี่ยมีอาชีพ จะต้องไม่หากินกับอาชีพที่เป็นเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเลย เลิกทั้งหมด ไม่มี ถ้าประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ย ก็ไม่ใช่ ต้องมีศีลขั้นจบขั้นขั้นปลาย ที่ที่ที่เกี่ยวข้องกับ อาชีพของพระก็คือสัมมาอาชีโวต้องไม่หากินกับเดรัจฉานวิชาทั้งหลาย นะครับ เมื่อมีเช่นนั้นแล้ว มีมีศีลอันบริสุทธิ์แล้ว นะครับ จิตใจก็จะ สงบ นะ เมื่อจิตใจสงบแล้ว พระเจ้าบอกว่าเมื่อมีกามและอกุศลทั้งหลายเนี่ย มันมัน มันไม่มีแล้วเนี่ย จิตใจก็จะสงบเนี่ยไม่มีความวุ่นวายอะไร นะเมื่อจิตใจสงบแล้ว นะ มีมีชีวิตที่สำรวมในอินทรีย์ สำรวมใน ตาหูจมูกสำรวมสังวรในตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไม่ให้มันถูกดูดึงไปทำสิ่งที่เป็นอกุศลกรรม เมื่อไม่มีความวุ่นวายทางจิตใจเช่นนั้นแล้ว อยู่ในที่สงัดแล้วที่สงบแล้ว ครับ พระเจ้าก็ บอกว่า นี่ก็เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าบรรลุปฐมฌาน ปฐมฌานเป็นเรื่องของฌานนะครับเป็นเรื่องของสมาธิ เป็นเรื่องของสมาธิ ครับ สัมมาวายามะก็คือสัมมาข้อนั้นก็คือว่าจะต้องมือพฤติปฏิบัติด้วยศีลวายามะคือความเพียรที่จะละอกุศลกรรมประพฤติแต่ที่สิ่งที่เป็นกุศลกรรม เมื่อประพฤติเช่นนั้นแล้วสัง สังวร นะครับสำรวมสังวรในอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไม่ตกอยู่ใน พันธนาการของกาม ซึ่งมันเป็นโทษเป็นภัยจิตใจก็จะวุ่นวายไปหมด นะเมื่อสงัดจากกามและอกุศลแล้วพระเจ้าบอกว่าจะบรรลุปฐมฌาน นี่คือ พระเจ้าบอกว่านี่คือการประพฤติปฏิบัติ ที่ยอดเยี่ยม ประการที่หนึ่ง หรือมีจรณะ ที่ยอดเยี่ยม ที่ประเสริฐ อันที่หนึ่ง หรือฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌาน นะครับนี่นี่เป็นสิ่งที่ ที่ ที่เราจะเข้าใจว่าวิชาจนะเป็นอย่างไร นะครับก็คือฌานหนึ่งนั่นเอง เรียกจรณะที่หนึ่ง ในฌานหนึ่งเนี่ยเมื่อสงัดแล้วจากนั้นแล้วก็จะพิจารณา สามอย่าง เอ่อก็มีเรื่องสี่สี่ข้อก็คือวิตกวิจารหนึ่ง ครับมีปิติหนึ่งและก็สุขหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ประกอบอยู่ในอยู่ใน ใน ในองค์ของปฐมฌานที่ ที่สามารถจิตเนี่ย พิจารณา สิ่งที่เป็นวิตกวิจาร นะแล้วก็มีความปิติและมีสุขอยู่ในองค์นี้ครบองค์ ครับวิตกวิจารก็ความกังวล ต่างๆอะไรต่างๆแต่ก่อนนี้ความความกังวลทำให้เกิดมีปัญหาถูกไหมฮะ มีปัญหาเกิดขึ้นเอ๊ะกังวลแต่นี้สงัดแล้วจากความความวิตกกังวลแล้ว แต่นี้มาพิจารณาดูว่า รู้ทันสิ่งที่เป็นวิตกวิจาร ตอนนี้ช่วงพอเข้าสู่ฌานที่หนึ่งเนี่ยในปฐมฌานเนี่ยก็จะพิจารณา ความคิดที่มันฟุ้งไปอารมณ์ที่มันฟุ้งไป ก็จะพิจารณาได้ ว่าเป็นอย่างไร ก็สามารถสงบระงับได้ นะอย่างมีความวิเวกพระพุทธเจ้าใช้คำว่าวิเวกอยู่ ในการ วิจารณ์ ในการพิจารณาวิตกวิจารณ์ และปิติและสุขได้ มีวิเวกอยู่นั้นนะครับ นี่จรณะที่หนึ่ง พอจรณะที่สองเนี่ย เมื่อ วิตกวิจารณ์ระงับไปไม่มีวิตกวิจารณ์หรือการฟุ้งไปคิดหรืออารมณ์ฟุ้งฟุ้งไปต่างๆนะไม่มีอารมณ์ฟุ้ง ที่เป็น สัพเพเหระทั้งหลายเนี่ย ก็สงบลง นะก็เข้าสู่ปฐมทุติยฌานหรือฌานที่สอง นะครับ จิตใจก็ผ่องใส บริสุทธิ์นะจิตใจก็บริสุทธิ์ผ่องใสก็เกิดอาการปิติ ยินดี ปิติถ้าเราศึกษาในใน ใน เรื่องวิปัสสนาญาณก็จะมีลักษณะอาการประมาณห้า ห้าอย่าง ท่านผู้ชมไปศึกษาดูจะมีลักษณะที่ปิติมีความสุขขึ้นมาปิติคือก็รู้สึกเป็นสุขมากยังไม่สุขนะปิติเลย ก็มีอาการ นะน้ำน้ำตาไหลหรืออะไรก็ไหลนะ น้ำตาไหลตัวสั่นนะฮะตัวเบา อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นอาการปิตินะเป็นอาการปิติที่รู้สึกซาบซ่านไปทั้งทั้งกายและใจเลย คือซ่านทั้งกายและใจเลยนะพระองค์ผู้เจ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องทั้งกายและใจด้วยความรู้สึกปิติไม่เฉพาะที่ ที่ที่ที่กายนะใจก็ด้วยหรือไม่เฉพาะที่ใจนะกายก็ด้วย ภาวะนี้เป็นภาวะถ้าผู้ปฏิบัติธรรมแล้วจะเห็นว่า เป็นภาวะที่ความเจ็บปวดนี่แทบหายไปเลย เราจะรู้ความเจ็บปวดที่นั่งมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยปวดเหลือเกินมันหายไปปิดพลิ้งเลย นี่คือขั้น ที่เรียกว่า ทุติยฌาน ทุติยฌานเป็นเรื่องของสมาธิ ครับสมาธิในขั้นที่สอง นี่คือจรณะ ที่สองหรือการประพฤติปฏิบัติ อันประเสริฐอันยอดเยี่ยมที่สอง จรณะที่สอง พอมาถึง เมื่อปิติหายไปจางคลายก็เรียกปิติจางคลายไปแล้ว ก็เหลือแต่ ความสุข ที่เกิดขึ้น เป็นความสุขที่ ที่มีสติ สัมปชัญญะ ครบถ้วนมีสติอยู่ในความสุขนั้นด้วยนะอยู่ครบถ้วนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่านามกายเป็นความสุข ที่สุขทั้งกายและใจจริงๆถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายถ้าเจอหลังจากผ่านปิติแล้วเนี่ยร่างกายเนี่ยหายเจ็บปวดแล้ว บางคนจะสั่นตัวสั่น ทั้งหมดนี่นะ พอผ่านเนี่ยมันจะนิ่งสงบที่สุดเลยเป็นภาวะทั้งกายทั้งใจ นะกายก็หายเจ็บปวด ใจก็นิ่งสงบยังไม่เคยปรากฏมาก่อน ถ้าท่านผู้ ชมได้ปฏิบัติถึง ฌานนี้ นะก็จะพบถึงความสงบสุขจริงๆ นี่เรียกว่า จรณะ ที่สาม นะครับ เมื่อปิติจางคลายไปภิกษุมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข จัดเป็นจรณะของภิกษุ นะนี่ผมพูดให้ให้ ตามพระสูตรที่ชัดเจน นะครับ ที่กล่าวไว้ชัดเจนแล้วนะ เมื่อ พอเข้าอีกฌานหนึ่ง พอเข้าฌานสามพอพอผ่านฌานสามไปมีความสุขสงบที่สุด พอทะลุออกจากความสุขนะเราบางทีต้องดึงก็จะเข้าสู่ ฌานที่สี่ เมื่อละ สุขคือจะเป็นภาวะที่สุขก็ไม่สุขเมื่อกี้มีสุขใช่ไหมในฌานที่ในฌานที่สาม เป็นจรณะ ที่สามแล้ว แต่นี้ไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ โสมนัสโทมนัสนี่หายไปเลย เป็นภาวะที่เหนือทุกข์เหนือสุขมันสุขยิ่งกว่าสงบยิ่งกว่า และมีสติเพียบพร้อม มีอุเบกขาคือ การมีอารมณ์กลางๆมองอย่างไม่มีอคติ นะครับ ภาวะที่เรียกว่าจตุตถฌานเนี่ย มีสติบอกมีสติที่บริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาอยู่ เพราะฉะนั้นอุเบกขากับสติเนี่ยในฌานที่สี่นี่จะคู่กันสติและอุเบกขา พวกเราจำไว้เลยว่า นะ เพราะละทุกข์และสุขได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว ภิกษุบรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ ที่ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่นี่คือสิ่งที่กล่าวไว้ในพระสูตร นะจำได้ว่า องค์ธรรมที่อยู่ในฌานสี่เนี่ย นะจะมีองค์ธรรมสององค์ธรรมก็คือมีอุเบกขา และก็สติ ซึ่งสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในองค์ธรรมนี้ ก็คือในฌานที่สี่ ในฌานที่สี่นี้ นะ มีคำพูดที่มัก ท่านผู้ชมมักจะเจอในพระสูตรตลอดไปเลยผมจะกล่าว ให้ท่านผู้ชมฟัง นะครับ ท่านจะเจอในพระสูตรหลายครั้งมาก เมื่อจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผุดผ่อง เมื่อจิตมีเป็นสมาธิ มีบริสุทธิ์ผุดผ่องบริสุทธิ์ด้วยและผุดผ่องด้วย ผุดผ่องมากไม่มี ไม่มีกิเลสเพียงดั่งเนิน เนี่ย ซึ่งคำนี้เป็นคำที่ พูดง่ายคือไม่มีกิเลสเลยภาวะที่ไม่มีกิเลส ดั่งเนินนี่คือเนินกิเลสทั้งหมด เหมือนเป็นภาวะที่กิเลสจะ ไม่สามารถที่จะดึงให้ลงต่ำได้อยู่บนเนินแล้วมันถลายหรือว่าถูกถูกกิเลสดึงให้ลงต่ำได้ไม่มี เป็นภาวะที่กิเลสไม่สามารถมีอิทธิพลได้เลย เพราะมีสติ สัมปชัญญะครบถ้วนมากในเป็นนี้ นะอุเบกขาด้วย ไม่ยอมให้กิเลสดึงต่ำลงได้เลยเขาเรียกว่าไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปราศจากความเศร้าหมอง ปราศจากความเศร้าหมองในฌานสี่เนี่ย นะครับ ในจตุตถฌานเนี่ย นะความเศร้าหมองไม่มี นะในนิวรณ์เห็นไหมเราจะพบว่าในนิวรณ์ห้าที่บอกเป็นอุปสรรคสำหรับการในเจริญสติ นะเจริญสติเจริญสมาธิเนี่ย จะมีนิวรณ์ในข้อนิวรณ์คือการหดหู่ซึมเศร้า นะฮะซึมหูซึมเศร้า ไม่มี จะไม่มีการหดหู่ซึมเศร้าเลย อย่างนี้ปราศจากความเศร้าหมอง ต่อไปคำพูดว่าอ่อนนุ่มนวล เหมาะแก่การงาน อ่อนนุ่มนวลแก่การงานหมายความว่า ใจมีอุเบกขาเป็นกลางและอ่อนนุ่ม แต่ถ้าคนนั่งสมาธิมานะแล้วเพ่งเพ่ง ในไม่ว่าจะเป็นเพ่งที่ลมหายใจดูลมหายใจ นะเพ่งที่ท้องยุบหนอพองหนอ นะเพ่งที่การเคลื่อนไหวของกาย เพ่งกสิณในสิ่งใดๆก็ตาม ถ้าแข็งเกินไป ถ้าเพ่งแข็งเกินไป ก็เหมือนหินทับหญ้า มันทำให้เกิดปิติสุขได้ไหมได้ แต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยเอาเอาหินทับหญ้าออก หญ้าก็ขึ้นอีกเหมือนเดิม เพราะในฌานสี่เนี่ย ในใจเนี่ยจะต้องมีอุเบกขาที่บริสุทธิ์มีสติที่บริสุทธิ์ นะไม่ไม่มีกิเลสเลย นะที่จะดึงไปต่ำ นะ ไม่มีความเศร้าหมองหดหู่ใดๆของนิวรณ์ จิตใจผ่องใสฮะ แล้วถึงจะพิจารณาได้อ่อนนุ่ม อ่อนนุ่มนวลเหมาะแก่การใช้งานถึงจะมีสติพิจารณาธรรมที่ออกมาจากข้างใน เพราะสิ่งที่ปรากฏออกมาที่เรียกสภาวะธรรมที่ออกมามันเป็นจิตที่อยู่ข้างใน มันสิ่งที่ปรากฏออกมาเพื่อจิตได้พิจารณาและใช้สติและอุเบกขาในการพิจารณาปล่อยวางจะเกิดขึ้นในฌานที่สี่เนี่ย จำไว้เลย นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสติไม่ตั้งมั่นสติได้ตั้งมั่นลงแล้ว หลังจากนั้นก็พิจารณาปรากฏการณ์สภาวธรรมที่ปรากฏออกมาจากข้างใน ออกมาจากข้างในเลยนะอารมณ์ความรู้สึกที่ออกมาจากข้างในเลยจะปรากฏออกมาในสิ่งเหล่านั้นให้เราพิจารณาใช้สติและอุเบกขา เพื่อปล่อยวางมัน มัน จะเพ่งแข็งเกินไปก็ไม่ได้ จะอ่อนยวบยากก็ไม่ได้ นะนุ่มนวลยืดหยุ่น นะเปรียบเสมือนยังไงรู้ไหม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมเคยอ่าน ไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์นี่ขี่จักรยาน ชอบขี่จักรยานมากตอนแรกก็ขี่ไม่เป็นท่านจะเห็นว่าท่านผู้ชมเห็นว่าเวลาเราขี่จักรยานไม่เป็นขึ้นจักรยานใหม่ๆเนี่ยจะจะเอียงไปทางขวาถ้ามันเอียงไปทางขวาก็พยายามเอี้ยวตัวไปทางซ้ายถ้าเอี้ยวตัวไปทางซ้ายก็ไปทางขวาอีกแต่หลังจากขี่จักรยานเป็นแล้วเนี่ย ตัวจะตั้งอยู่บนจักรยานและขี่ไปได้เลย ขี่ไปได้เลยสามารถมองซ้ายมองขวาได้ไม่ต้องรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันจะต้องเอี้ยวตัวไปทางซ้ายหรือบังคับให้เอียงตัวไปทางขวา ในทางตรงข้ามกับ ไอ้จักรยาน แทบไม่ได้ดูเลยว่าจักรยานไปยังไงตัวนี้สามารถมองนู่นมองนี่ได้เลย นี่คือภาวะในฌานสี่ เป็นภาวะที่สติมั่นคงมากไปเลยเลยไม่ต้องมาดูที่จักรยานแล้วไม่ต้องมาดูที่ขาที่ปั่นแล้วไม่ต้องดูว่าเอียงไปทางซ้ายเอียงขวาแล้วมันเดินอยู่เช่นนั้นเลยขี่จักรยานได้เลยผมชอบมากของไอน์สไตน์ภาวะเช่นนั้นก็เป็นภาวะแบบนี้แหละเป็นภาวะสมดุลของอารมณ์ เป็นภาวะที่อารมณ์เนี่ยเป็นกลางกลางสมดุลกลางกลางหมายความว่า สมดุล นะไม่ถูกอารมณ์ ที่เป็นอกุศลธรรมดึงลงไป ดึงลงต่ำนะไม่ผลักไสสิ่งเหล่านั้นลงไป ผลักไสคือไปทางตรงข้ามเพราะอารมณ์อยู่ตรงกลางเลยสติตั้งมั่นเข้าฌานสี่แล้วเนี่ยสติตั้งมั่นเลยขี่จักรยานได้ไปเลยในภาวะที่จักรยานมันคือเป็นภาวะ เป็นภาวะที่เรียกว่า สมาธิเคลื่อนไหว ท่านบอกเป็นสมาธิที่เคลื่อนไหวเลยกายนี่เคลื่อนไหวไม่ต้องสนกายนี่ตั้งมั่นจิตตั้งมั่นอยู่ใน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 กรรมฐานที่ชัดเจนมาก ที่แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นใจเราจะพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นมองนู่นมองนี่ได้เลย โดยไม่ต้องกลัวตก แม้ขณะที่เคลื่อนจักรยานเคลื่อนไปอย่างช้าๆมีโอกาสก็สามารถควบคุมได้สามารถควบคุมได้อย่างอย่าง อย่างดียิ่ง บางคนบางคนสามารถที่จะแสดงอะไรต่างๆที่เป็นขี่จักรยานบนราวเชือกยังได้เลย บนราวเชือกนะ มันภาวะฐานที่ดูไม่มั่นคงแต่มั่นคงนะ ดูไม่มั่นคงแต่มั่นคงในว่าฐานกายฐานจักรยานที่มันดูไม่มั่นคงแต่ก็มั่นคง เพราะในความมั่นคง บนความไม่มั่นคง ไปบนความมั่นคงแบบนั้น คือภาวะในฌานสี่เพราะจึงพิจารณาอารมณ์ที่ปรากฏภาวะออกมาที่ไม่มีอารมณ์ไปดูดดึงกับมันที่ถูกมันดูดดึงไม่ไปผลักไสอารมณ์นั้นเป็นภาวะอารมณ์กลางๆนี่คือสำคัญมาก นี่คือฌานสี่ นี่คือภาวะที่วิปัสสนาญาณ ก็ถือว่าเป็นวิชาที่หนึ่งเมื่อกี้จรณะนะพระเจ้าบอกนี่คือวิชาที่หนึ่ง เป็นความรู้อันประเสริฐ ที่หนึ่ง เมื่อกี้มีจรณะสามจรณะแล้วนี่คือวิชาที่หนึ่ง ก็วิชาที่เราสามารถวิปัสสนาได้มีจิตตั้งมั่นแล้ว นะ จิตตั้งมั่นแล้วบนฐานกายที่ตั้งมั่นบนฐานที่ตั้งมั่นแล้ว นะ นี่คือวิชาที่หนึ่ง เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วบรรลุ บรรลุ เป็นอรหันต์แล้ว นะครับบรรลุมรรคผล นะครับแล้วเนี่ย พระเจ้าบอกว่าคนบรรลุอรหันต์พบกับนิพพานแล้ว ก็รู้ว่าการเกิดไม่มีแล้วพระเจ้าบอกชาติสิ้นแล้วเกิดไม่มีแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วกิจทุกอย่างในการดูสภาวะธรรมทั้งหมดเนี่ยจิตที่เป็นวิบากอะไรที่มันอยู่ภายในใจทั้งหมดมันถูกละออกแล้วถูกปลดปล่อยแล้ว ก็คือ เข้าพบในอริยสัจสี่ จิตระลึกรู้ในทุกข์ จิตปล่อยวาง การยึดติด ปล่อยวางอัตตาก็คือสมุทัย นะครับเมื่อปล่อยสมุทัยแล้วทุกอย่างเกิดมา มีเกิดทุกอย่างก็มีดับได้ นะเพราะฉะนั้นภาวะจิตที่มันผูกติดอยู่กับไอ้อัตตาตัวตนก็มันก็ดับไป ภาวะเช่นนี้เขาเรียกภาวะของการพบกับมรรคผลนิพพาน นะถึงขั้นที่หนึ่งก็คือโสดาบันโสบาปฏิมรรคโสดาปฏิผล ขั้นที่สองสกิทาคา มีมรรคสกิทาคามีผล ขั้นต่อมาเขาเรียกอรหันตมรรค อรหันตผล พบกับนิพพานในที่สุด ครบอริยสัจสี่ วิชาที่ครบอริยสัจไม่มีกิจอื่นที่ทำอีกแล้วกิจในที่นี้หมายความว่ากิจที่อยู่ใน วัฏสงสารอยู่ในห่วงโซ่แห่งทุกข์พ้นออกไปแล้ว เมื่อรู้ว่าตัวเองพ้นออกไปแล้วหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้วไม่มีกิจอื่นที่ต้องทำอีกแล้วกิจที่เป็นกิจของวัฏสงสารในการพิจารณาวัฏสงสารหลุดหมดแล้วเป็นภาวะนิพพานแล้ว ถือจัดว่าเป็นวิชา ที่สุดของมันวิชานั้น เมื่อพบวิชาที่สุดของมันแล้ว ก็จะพบว่ากิเลสไม่มีแล้วหมดแล้ว ที่ต้องขจัดแล้วอัตตาไม่มีแล้วที่ต้องขจัดแล้ว ไม่มีสิ่งอื่นที่จะอยู่ในวัฏสงสารแล้ว ก็บรรลุนิพพานแล้ว นี่คืออุดมการณ์อันสูงส่งที่สุด ที่พระเจ้าประกาศให้กับ บรรดาบรรดาสาวพนะและก็บอกกล่าวแก่พระภิกษุทั้งหลายว่านี่คือที่สิ้นสุดนี่คืออุดมการณ์สูงสุดเป้าหมายสูงสุดของการของพระพุทธเจ้าในการที่จะพบกับนิพพานให้ได้ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของพระองค์ รู้ อริยสัจสี่ครบถ้วนทุกประการแล้วนี่วิชาที่ สุดท้ายวิชาสูงสุดนี่คือวิชาและจรณะอันประเสริฐที่พระองค์ประกาศแก่ บรรดาพราหมณ์พระองค์กล่าวเช่นนั้นใน ที่เราพูดกันมาในคลิปที่แล้วมานะครับในพรหมชาลสูตรก็กล่าวเช่นนี้ ใน อัฏฐสัตตุสูตรหรือสามัญญผลสูตรก็กล่าวเช่นนี้ ในอัมพัทธ สูตร ก็กล่าวเช่นนี้ นี่คือวิชาและจรณะอันประเสริฐที่ สุดยอดประเสริฐที่สุด ความรู้และความปฏิบัติที่ประเสริฐที่สุด ในหมู่ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะพระสูตร นี้ ก็เป็นหัวใจเลยของตัวพระสูตรที่กล่าว กับ คลิปต่อไป ก็ยังคงอยู่ใน อัมพัทธอัมพัทธ สูตรอยู่ จึงจะกล่าวถึง พราหมณ์ทั้งหลายว่า ว่าห่างไกลเสื่อมถอย ออกจาก ความรู้และความประพฤติ ที่ยอดเยี่ยมที่ประเสริฐที่สุดนี้อย่างไร เพื่อจำแนกความแตกต่างระหว่าง ภิกษุที่บรรลุ อุดมการณ์สูงสุดก็คือ บรรลุ อรหันต์ นะครับ พบกับนิพพานแล้ว กับที่ยังไม่บรรลุและเสื่อมถอยลงไป นี่คือความแตกต่างที่แยก ระหว่างภิกษุ สาวกของพระพุทธเจ้ากับสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ครับ วันนี้ คลิปนี้พระสูตรนี้ ขอกล่าวเพียงเท่านี้ไว้พบในคลิปต่อไปในพระสูตรเดียวกันนี้ ครับ ผมกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ